อาจารย์หมวยคะคือว่าตอนที่เราเราเป็นโรคเนี่ยเราเป็นโรคเอดส์อยู่นะคะแล้วเรามีกำลังใจยังไงภูมิต้านทานเรานะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมไหม
ถึงได้เพิ่มขึ้นจากศูนย์เป็นเป็นพันนะครับ
ใช่ค่ะหรือหรือว่าหรือว่าไม่เพิ่มหรือว่ายังไง
ค่ะก็ที่จริงถ้าเกิดตอนนั้นนะคะที่ว่าภูมิต้านทานน้อยแล้วก็คุณหมอบอกต้องตายเนี่ยก็คือกำลังใจทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ลูกเลยนะคะมีลูกชายสองคน
อ๋อลูก
มีลูกชายสองคน
ตอนนั้นลูกยังเล็กๆอยู่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจากไปเนี่ยก็คือเราก็ไม่รู้ว่าลูกจะอยู่ยังไงเราก็คิดว่าเออเราเราต้องสู้กับมันเพื่อที่เราจะมีชีวิตอยู่มาเป็นคุณแม่แล้วก็เลี้ยงลูกให้โตให้ได้จริงๆตอนป่วยหนักตอนนั้นคือขอขอพระเจ้าว่าขออีกขอจนกว่าลูกชายคนโตจะอายุยี่สิบตอนนั้น
อืม
ครับ
เขาประมาณห้าขวบอะค่ะประมาณ
อ๋อ
ประมาณห้าขวบ แล้วก็เราก็เป็นห่วงเขาแล้วก็อธิษฐานทีนี้ก็เราก็ทำทุกวิถีทางก็คือร่วมมือกับหมอด้วยอธิษฐานก็อธิษฐานประมาณนั้นน่ะแล้วก็แบบว่าอยากจะอยากจะรอดให้ได้แล้วก็ทานยาคุณหมอให้ทานยาทุกสิบสองชั่วโมงก็ทาน
อืม
อืม
ต้องไปฉีดตาก็ต้องไป
อืม
ต้องต้องทำร่วมมือกับหมอทุกอย่างแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ภูมิต้านทานก็
อาหารเขาอาหารเนี่ยเขาเขาได้เขาได้บอกเราไหมว่าต้องงดสิ่งนี้นะหรือว่าควรกินอันนี้นะ หมอได้แนะนำไหมคะหรือว่าเรา
จริงจริงๆคุณหมอก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่นั่นแหละแล้วก็แล้วก็เราอย่าไปกินพวกของหมักดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ทานอะไรที่ก็แล้วแต่ที่ดีและมีประโยชน์แล้วก็อย่ายุ่งเกี่ยวกับพวกเหล้าหรือยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นโทษต่อร่างกายต่อไปนี้ก็คือต้องดูแลทุกอย่างให้ดูแลสุขภาพเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนสุขภาพเราหายไปเยอะใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าเออดูแลสุขภาพดูแลร่างกายแล้วก็ก็เลยกลับมากลับมาแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ภูมิต้านทานจากศูนย์นะขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะก็คือเท่ากับคนทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยโรคเอดส์ยังไม่มียารักษาให้หายเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือโรคโรคเอดส์เนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้ก็ค่ะควบคุมได้ก็คือเป็นเขาเรียกว่ายาต้านไวรัส
มียาควบคุม
เอ อาร์ วี เนาะ
ครับ
ก็คือเป็นยาที่ควบคุมตัวเชื้อแต่ต้องกินทุกสิบสองชั่วโมงแต่ว่าแต่บางสูตรก็กินทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าคุณหมอจะ
ครับ
อ๋อ
จัดสูตรไหนให้ทาน
ขอโทษนะคะตอนตอนนี้อาจารย์หมวยก็รับประทานอยู่
ยังทานอยู่ค่ะเพราะว่าเคยเคยเคยหยุดทานไปค่ะหยุดเองเลย
ยังทานอยู่ทุกวันนี้นะครับ อืมแล้วอาการเป็นไงบ้างครับพอหยุดทาน
พอหยุดทานไปก็ ซี ดี โฟร์ จากพันพันสองก็เหลือสี่ร้อย
สี่ร้อย
ลดลงมาเหลือสี่ร้อย
ลดลดเยอะมากเลยครับ
ลดเยอะค่ะก็เลยที่คุณหมอที่ดูแลเราก็ถามว่าเออพรสวรรค์คิดอะไรเหรอที่ไปหยุดยา
อืม
เราก็บอกว่าโอ้โหต้องกินทุกวันน่ะมันก็เบื่อเนาะแล้วเราอยากรู้ด้วยว่าถ้าหยุดยาเนี่ยเราแข็งแรงดีขึ้นแล้วเราหยุดยาเนี่ยเราจะเป็นยังไงพอหยุดยาไปปรากฏว่า
และ แต่ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเหลือสี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
อ๋อพอสี่ร้อยปุ๊บเอ้าแย่เลยก็บอกไม่ก็คุณหมอเลยถามว่าต่อไปจะหยุดยาอีกไหมไม่หยุดแล้วค่ะ
ลดเยอะอยู่นะครับ หยุดแล้ว
<laughs> ไม่หยุดแล้ว
เออใช่ไหมครับ
พอพอเริ่มพอเริ่มตั้งใจกินยามีวินัยกินยาอีกก็กลับมาตอนนี้ก็อันนี้ล่าสุดอันนี้ผลพันสี่นี่ก็คือเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะคะก็ประมาณพันสี่เก้าสิบหกค่ะ
หนูไม่หยุดแล้วค่ะเออ
โอเคครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมคนที่เป็นโรคเอดส์อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับผมขอเล่าตัวอย่างให้ฟัง เพื่อนของผู้จัดรายการนะครับอายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันนี้อยู่ที่อเมริกาครับ เป็นโรคนี้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ครับ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งผ่านมาก็นานแล้วครับประมาณ แปด ปีครับ แปด ปีจาก สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ซึ่งผมจะบอกว่าคนที่เป็นโรคนี้นะครับ ยังมียาที่ควบคุมได้ ซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องตายทุกคน ผมจะผมอยากจะบอกว่าคนที่เสียชีวิตจากโรคนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าหมดกำลังใจ
ใช่
และไม่ทานยาไม่ทำตามที่แพทย์สั่ง ซึ่งจะทำให้สุขภาพบั่นทอนลงไป ซึ่งตัวอย่างจากอาจารย์หมวยเนี่ยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทานยาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าไม่ทานยาก็จะจากพันลดมาสี่ร้อยเลยเพื่อนผู้ชมเห็นไหมครับ คือว่า ต้องรับประทานอาหารในครบห้าหมู่ ปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ ผมอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมหรือผู้ที่เป็นโรคนี้นะครับ ว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับ ยังมีทางรักษาได้ครับ ต่อไปผมอยากจะถามเกี่ยวกับ สมาชิกในครอบครัวนี้ครับ ว่า
ใช่ค่ะ
ในครอบครัวที่มาอยู่ร่วมกันนี้ครับ มีทั้งหมดกี่คนครับ
ถ้าปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบสอง เนาะ
สี่สิบสองนะครับ
ค่ะ แล้วก็บ้านหญิงเนี่ยก็จะมีเยอะหน่อยนะคะ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า คน ส่วนบ้านสาวประเภทสองเนี่ยมี สิบสอง คน
สิบสอง
ที่เหลือก็เป็นบ้านชายค่ะจาก
ครับผม
สี่สิบสอง
อ๋อ และส่วนใหญ่นะคะ เอ่ออาจารย์หมวยคะส่วนใหญ่เรามีผู้ป่วยอยู่ระยะไหนบ้าง
ระยะไหน
ก็ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าถ้าเอาง่ายๆจำง่ายๆก็จะมีระยะแบบปรากฏอาการกับไม่ปรากฏอาการ คนที่มาที่นี่คือระยะปรากฏอาการทั้งนั้น
ครับครับ ปรากฏแล้ว
ทีว่าพอมาเป็นระยะปรากฏอาการเนี่ยก็หมายความว่าคุณจะ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่าหนึ่งร้อย
อืม
ครับ
ต่ำกว่าหนึ่งร้อยก็คือจะเจอโรคแทรกซ้อนต่างๆเข้ามาเยอะแยะแล้วเรา
อย่างเช่น
ก็อ่าอย่างเช่นโรคปอด พี ซี พี หรือว่าเป็นอ่า
ครับ
ที บี วัณโรคนะคะ
ครับ
ก็คือพอภูมิต่ำน้อยน้อยกว่าร้อยเนี่ยก็คือแบบว่าก็จะเจอกับโรคแทรกซ้อนเยอะแยะ แล้วก็ ซีเอ็ม
อืม
วี ในตาขึ้นไปทำให้ตาบอดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือหรือหรือว่าเป็นอ่าวันวัณโรคต่อมน้ำเหลืองวัณโรคที่ทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโรคแทรกซ้อนหลายอย่างที่เข้ามา ทีนี้พอเข้ามาอยู่ที่ที่โครงการของเราเนี่ยจริงๆโครงการเราเนี่ยเป็นโครงการที่แบบเปิดไว้เพื่อดูแลผู้ที่มาพักฟื้นเนาะก็คือเราไม่ได้ทำหน้าที่รักษา
ครับ รักษา
ชื่อบ้านเราคือบ้านพักรักเพื่อน
ครับ
ก็คือรักคำนี้มีสอฤษีการันหมายความว่ารักษา
ครับ ครับ
เรารักษาทางหัวใจ ก็คือเมื่อเวลาเข้ามาเราให้กำลังใจทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ทำให้เขาอยากอยู่เพื่อใครสักคนที่เขายังรักอยู่ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่เหลือใครที่เขาต้องรักแล้วเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องรักตัวเขาเองอยู่เพื่อตัวเขานะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็
ครับผม
แล้วก็ยังมีอ่าเมื่อเมื่อจะต้องดูแลแล้วก็จะต้องดูแลโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็คืออาหารก็คือทานอาหารครบเราจะบังคับเลยกฎเหล็กของเราต้องกินอย่างน้อยห้าคำค่ะคุณไม่หิวคุณไม่อยากอย่างน้อยห้าคำ
ห้า
เดี๋ยวนะคะทำไมต้องบังคับให้กินอย่างน้อยห้าคำเพราะว่าหรือว่าปกติผู้ป่วยจะจะไม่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 หิวข้าว
ก็ปกติคนป่วยก็ไม่อยากใช่ไหมคะไม่อยาก
อ๋
ครับครับ
อาหาร ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากอาหาร
อ
คุณจะต้องกินยา ถ้าในในนอนในในท้องคุณไม่มีไม่มีอาหารเนี่ยคุณกินยาเข้าไปก็อ้วกออกหมดอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือบอกอย่างน้อยคุณกินสี่ซ่าห้าคำให้มีอาหารเข้าไป
อ๋อ
พอคุณทานยามันก็จะได้แบบว่าไม่ไม่ไม่ออกผลเอฟเฟกต์เข้าสู่ตัวเองมากมายนักอะไรเงี้ยก็จะทำให้ร่างกายเรากลับมาแข็งแรง
ครับผม
นอนพักผ่อนเพียงพอไปไปพบหมอตามแพทย์สั่ง
โอ
อืม
ค่ะ
เคครับ ต่อไปเราไปพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาติดตามกันใหม่นะครับ